โอเดเพื่อนเอ้ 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 โอเดเพื่อนเอ้
เกิดที่โอซาก้า
ไอ้นี่นายดูนั่นดินั่นน่ะโมนาจังละ
แล้วย้ายมาอยู่โตเกียวได้1 ปี
โมนาจังอรุณสวัสดิ์นะ
ผู้หญิงนี่เนื้อหอมไปทุกอนู ทั้งหน้าตา การแต่งตัว นิสัยภายนอก ชีวิตม.ปลายฉันกินขาดไปแล้ว ทุกคนตกหลุมเสน่ห์ฉันไปหมดเลย นอกจากหมอนั่น อรุณสวัสดิ์คุโรอิวะคุง วันนี้แหละจะต้องทำให้หันมามองให้ได้เลย
คุโรอิวะ เมดากะ นักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน
ชิ อรุณสวัสดิ์
เจ้าบ้องนี่ไหนทำหน้าบูดเงี้ยล่ะ ชุดนักเรียนยังไม่มาส่งสินะ ชินกับห้องเรียนหรือยังเอ่ย อ้าวคงจะยังกังวลอยู่สินะ ใช่แล้วให้แนะนำโรงเรียนให้อีกไหม ถ้ามีอะไรก็เพิ่งเช็คได้เสมอเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะ
ไอ้นายดูนั่นสิ เจ้าหมอนั่นมันถูกคุณโมโรจังสนใจอีกแล้วอ่ะ มีน่าอิจฉาชะมัด
คือว่า
อะอะไรเหรอ
ช่วยอย่าเข้าใกล้ผมนักจะได้ไหมครับ
ปฏิเสธความใจดีของโมนาจัง จริงจังปะเนี่ย ทำไมความน่ารักของฉันถึงไม่มีผลกับคุโรอิวะ เมดากะเลยนะ
<laughs> แปลกไงเป็นงี้ มีผู้ชายที่ไม่แม้แต่จะชายตามองฉันอยู่ด้วยหรอเนี่ยเฮ้ยจะไม่สนใจเกินไปแล้วเนาะ มีคนน่ารักนั่งที่ข้างๆอยู่แท้ๆยังไงก็แปลก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปศักดิ์ศรีของราชินีผึ้งก็จะ หือ แมวแถมกดไลค์ด้วย โอ้ชอบแบบนั้นนี่เอง